กิจกรรมความเพียรสำหรับไหว้ครูหกแปด วันที่ยี่สิบสามมกราคมหกแปดครั้งที่ยี่สิบเอ็ด ข้าพเจ้านายชัยรัตน์ ชันติกุลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัฏฐา อัตราอัจฉตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตะละขะโมคทัง รักเคกาเม จารุเป สิริเกคารตะเกจันตะลิเขวิมาเน ทีเประเถจาคาเมตลุวนะคะ หเนเกหาวัตุมัตถิ เหเต ภุมพมา จายันตุเทวาชละทะละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติทรัตตาลติเกยังมุนิวระ วจนังสาทโวเมสันนตุนันตุ ธัมมัสสวนกโล อายัมภวันตาธัมมวัสสกาโลอายัมภวันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภวันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ภวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิ บทที่สี่บทสวดนมัสการสิกขา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่ เอวเมสุตังเอกังธรรมยังภควตาสเกสุวิหารติกปิลาวัสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ ภิกขุสังเคนะสิทธิปัญจมันเตหิภิกขุสหเตหิสัพเพเหวะอารัน หันเตหิ ทะสหิจโลกา ธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติปตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสักขจะ อัตโคตนุนังสุราสกยังนิยายังเทวนังเอเตหโสอิเตภโยภควาสเกสุวิหารติกปิตวัตมิงอม มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิติปัจจเตติหิอิภุคุสหเต อิสัพเพเหวะอารันหันเตหิสัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยภุเย นะสันตินิปฏิปตาโหติภควตังทัสนายะภิกขุสังฆาจ ตินยูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปาสังกเมยมาอุปสกมิตวาทวโตสันติเคปเจกคถากายเยสมาติ อัตโขตาเทวตาเสยตาปินามาภะละวาปุริโสสมาจิตวาภหังปัสสาเลยะปฏิตตาหายังสมิเชยะเอวเม วาสุทาวาเสสุเทเวสุอัตไลตาภควโตปุระโตปาตุลาสุง อาทโขตาเทวตาภควตังอวิวาเทวตาเอกามันตังอัตสุเอกมะตังริตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถา อภาสีมหาสมโยภวานัสมิงเทวกายาสมากโตอาคารัมมะ หิหะอิมังคามะสมยังทักษิตาเยวะบาอาปาราชิตาสังคติ อาทโขอาปารา ทัตวตาภควโตสันติเกอิมังคาถา อภาสีตาวิกโวสมถะทักตุงจิตังอัตโนอุชุอมรสุงสระทิวาเนตานิทาเทวตาอิจิกานิรัตติปฏิตตาติ อัตโขปะ ปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสียตวากิลังเชตวาปริขังอิทกิลังโห โออาจมามิชาเตจรันติสุตาวิมาลาจากคุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถา อเพสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตกามิสสันติอภยามุติมหายมนุสังเททังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอานันเต สิเอวุเยนะภิกขเวทัสสุโสโลกาโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสนายภิกขุสังฆาจเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมันทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะ ภะวตาภะคะวันตานังเอตปรมะเยวาเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิเมหันเอตระเยปิเตภิกขเวภวิสสันตินะ อนาคตามันทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานัง เอตาปรมเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติเสยถาปิไมหังเอตระเออาจิกิสมิงภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิจายิสมิงภิกขเวเทวกายานังนามานิเตติสมิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังนะม มนาสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมปันเตติโข เตวิขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตังทโวจา สี สีโลกามนุกัสสมิทยกุมปมาสันทันสิตาเยสิตาสิริกปลังไปตตาสมาอิตาอุ พุทุสีหาวาสสินาโลมาหังสามิสัมพุโนโอทาสมนัสสาสุทา วิ ปัสสันนมานาวิลาวินโยปัจจสเตยตวาวเนคาปิรวัตเวตโต อามันต ยิสัทธาสวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกตาเตวิชานาทาภิกขโวเตจาอัตตปะรังกตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุงญาณังอมตุสานะสันสนังอเปเกตัตตมันทะคุงสังสารธาตตลิงตตังเอเกสหสนังอมนุสานามัสสุงอภกินันตบันนกุงทิสาสภาภุกาอหุงตัจจะสพังอภิญญายาววะกิตวานะจักขุมาอโตอามันสยิสัทธาสภเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกกันตาเตวิชานาทาภิกขโวเยโวหังกิจกิสมิงเคละกิ ติละอิอนุปะ อโส สันตสัสสายะวะคาภุมปมากาปิลาวัฏวาอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสันติโน โมทามานาอาภิกามุงภิกุนังสามิติงวนัง ชาสาสาเหมวัฏายคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสันติโนโมทามนาอาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สาตากิราติสาสายคานานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันติโนโมทามนาอาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสาสายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันติโนโมทามนาอาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจตสายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนะวันโตยสันติโนโมทามนาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุมพิโรราชา ราชคาหิโกเวปุสเสนิเวสนาวิญโยนะสะสตาหสังยคานังวริ รูปลาสติคุมภมิโลราชาไหิโกโสภคาสมิติงวนังภูริมัญจาติสังราชาทธาระโทภสาสติ อันธัมมนังอธิปติมหาราชาทสันติโนปุตตาปิตสาภาโวอิทธนามามหปลาอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสันติโน โมทามนาอาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังทักขิ อาจติสังราชาวิรินโหตปาสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชาทัสันติโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอิทธามามหาปลา อิทิมันโตจุติมันโตนะวันโตยสันติโนโมทามานาอภิกามุงภิกุณัง สมิติงวนังปัจจิมาจิสกะติสังราชาวิรุณปะโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสันติโส พุทธาปิตัสสะภาโวอิทานามามหาปลาอิทิมันโตจุติมันโตนะวันโตยสันติโน โมทามานาอภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง อุตรังกาติสังราชากุเวโรตัปปสาสติอาคานังอธิปติมหาราชายสันติโส พุทธาปิตัสสะภาโวอิทานามามหาปลาอิทิมันโตจุติมันโตนาวันโตยสันติโนโมทามานาอภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง ปุริมาทิสัง ทัตถานัโถทิทักษิเนนะวิรุณโกปัญจิเมนะวิรุณปโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา อันทันละมนาอัทังสุเววเนกาปิราวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวัญจานิกาสทามายาอุเวนตุเทนกุเวนทุ วิภูจะวิภูโตสหจจโนกามาเสตโสจากดินทุมันทุนิมันทุจะปนโตโอปามโยจะเทวสุโตจะ มาตาลีจินสเสโนจะคันทโพนะโลราชายะ ยะ โนสโกอากูปัญจสิโกเทวะติปลูสุยวันจสาเอเตจันเยจราชาโนกันตปาสหาราชุภิ โมวนาอภิกามุงภิกุณังสมิติงวนังอาจคากูอนาตา อานาคาเวสาลาสหาตจกากภะตตราอากูปายาคาสหายาติพิยามุนา ทัตรัตถาจะอากูนาคาจสันติโนเอราวันโนมหานาโคโสปะกาสมิติงวนัง เยนะคาลาเจตาลาหะอันติวิปยาทิชาติปกิวิสุทาจักขุเวหายสาเทวนามันตปัตตา ติตลาตุปันนาอิติเสเสนะอามังอภาอินทราลการาชานมาสิปุพันนโน เอมะมะกาสิพุทโธสันหติวจาหิอุปวัจตานาคาตุปันนาสนานามัง ขังสุพุทธังจิตาวชิระหันเตนะสุโอทังอุสสุลาสิตาภวโตวาสสันเตอิทิมันโตยสันติโนกามลากัญญามหาปิตมาอาสุราธานาเวทัสสาเวปาริติตุติติจามหาลาโตนะมุจีตหะ สันจาภะลิปุตนังสเพเวโรจมามะกะสันนิติตวาปริงเสนังลาหุปันตปุวากะมุงสมาโยธานิจันจเตวิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยคตาตถาคามุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสาสหเมตตากรุณากายิกาอากูเทวายสันติโนทเสเทสถาทากายาสเพนนันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนาวันโตยสันติโนโมทามนา อาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวนตุจาเทวาสาลีจาสมาจตุเวยมายันทันสุภานิสาเทวาตตมโกปุริกิตา สุริยสุปานิสาเทวาสุริยมกูปุรากิตานักขันตานิปุรากิตวาอาคูมนาตวาคาอสูนาวสโว เสตโตตะโขภาคาปุรินทโต นะเทเทตถาทากายาสเพนนันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนาวันโตยสันติโนโมทามนาอภิกามุงวิกุนังสมิติงวนัง อาทาคูสาภูเทวาจระมากิสิขาทิวาอลิตาตกาจโลชาจะอุปมาบุพานิสาติโน วรุณาสหธรรมาจะอันจุตาจะอาเสสกาตุ สุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวสาเววเนติโนสเสเทตถาทากายาสภานันตวันนิโนอิทิมันโตยติมันโตนาวันโตยสันติโนโมทามนาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามา นุสุตมาติกาโกตุติกาอาคูอาคูมโนตตุติกา ตาคูหรโยเทวาเยชโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสันติโนตัตเตตัต อเสเตตถาทากายาสเพนนันตวันนิโนอิทิมันโตยติมันโตนะวันโตยสันติโนโมทามนา อาภิกามุงวิกุนังสมิติงวนัง สุปกากลุมาอรุณาอาคูเวขานสาสหโอทาสหจาปาโอคาอาคูเทวาวิชากนาสถามันตาหาลกชามิส กาจะจาสยสิโนทนังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติเสเทสถาทากายาสเพนนันตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนะวันโต ยสันติโนโมทามนาอภิกามุงวิกุนังสมิติงวนัง เขมิ เขมิยาดุติตายามากตกาจยันติโนสัพปิตกาลามเตตกาโชตินามาจาสาวานิมานรติโนอากูอัตคูปรานิมิตาเทสเตเทสถาทากายาสเพนนันต อานันตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตยสันติโนโมทามานาอาภิกาโมวิกุนังสมิติงวนัง สัพเพเตเทวานิกายาสเพนนันตวันนิโนนามันไว เยนะอาคันจุงเยจันเยสัสสิสา สาสหาบบุตาชาติมะกิลังโอทาตินานามานาสวัง ทักเกโมคาตลังนาคังจันทังวาอาติตาติตังสพัมบลามัตโตจาพุตาอิทิมโตสหาสนังกุมาโลติโสจา โสปากาสมิติงวนังสหสพัมมโลกานังมารัมมปิติตาตติอปันโนโนชุติมันโตพิสกายโมยะสันสิโสสัทธทาอิสราภุอาคูปัจเจกวาสวันติโน เตสัจจะจามัจฉโตอาคาลิโตภริวลิโตเตจะสเพ อภิกันเตสิเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนะ อภินกามิปัสสะกถสังมันทิยังเอถากตถาพันธาตาอาเคนะพันธามัตถุโวสมันตาปริวาเลธามะโวมุทิตาโกจินังอิติตตมหาเสโนกถา เสนังปะเปอเปเสหิปานิจาตลามหาหจาสลากตวะนะเพระวังยาทาบาวุสโทโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุดาวันติ สังกุโตโตอาสายังวเสกตาสพังอภิญญายาวะอิทิตวานาจักขุมาตโตอามันยติสถาสวเกส สาสเนระเตมาลตเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอปามากะโลกุงทวาพุทธังสาสนังวิตาลาเกหิปะกะมุงเนสังโลปปีอิชยุงสัพเพวิจทังอามาพยาติตายสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสกวตาเตชะเนสุตาติ